ก็ยุกลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน มีใครตั้งใจมาดูเราเราบ้างครับ ยกมือเลยครับ เอามือลงครับมีใครตั้งใจมาดูเป้บ้างครับยกมือครับเอามือลงครับ ดีใจมากนะครับที่คนมาดูผมนะครับแล้วก็พี่นิกรมนะครับ ผมหายป่วยแล้วครับขอบคุณครับ
ขนาดมันป่วยมันยังอยากพูดขนาดนี้
ผมพูดว่าอ่าน
ไอ้ปาล์มพูดมั้ง
ปากเขาพูดกับไมค์เขาไม่ดัง คุณจะใช้ไมค์ผมคุณก็จะติดหวัด แต่อย่างน้อยแล้วก็ได้มีแรงสัมพันธ์กันบ้างนะครับ
เขาเขามาแบบนิ่มๆแต่แบบ
ไม่ว่า
hard sell มากเลยนะ อืมอ่ะก็วันนี้สแตมก็มีมี อี พี มาใช่ไหมคะแล้วก็อย่างของพี่นิ้วเนี่ยอ่าหนังสือล่าสุดเดี๋ยวให้โอกาส
ใช่ครับ
พี อาร์ หน่อยละกัน มีหนังสือจะออกมาล่าสุดสองเล่มใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับตกลงใครป่วยวะเนี่ย พี่ตอบดิเอ้ยโหคุณจะพูดกันไปได้คุณใช้ไมค์เดียวกันได้
แล้วใครจะใช้ไมค์ต่อจากอันนี้ครับ
เอาไปล้างเลยนะ ตายแน่มึง
ไม่คือเขาตายมึงก็ไม่ได้ดังขึ้น มันไม่เกี่ยวกันไง
ผมก็ไม่ได้หวังอะไรวันนี้ผมมึนมาก ผมก็ใครอยากถามอะไรผมพูดความจริงหมดตอนนี้ ผมบอกเลยผมไม่ใช่พ่อเด็ก อย่าถามเรื่องการเมืองนะตอนนี้ อินเนอร์อาพี่ตอบไปว่าเขาถามอะไรเมื่อกี้
ก็หนังสือใช่ไหมครับก็มีสองเล่มนะครับ
หนังสือค่ะ อืม
ในงานหนังสือตุลานี้น่าจะน่าจะมีขายนะครับเล่มหนึ่งก็คือสิ่งมหัศจรรย์ธรรมดานะครับก็ไปเจอกันได้ที่บูธมติชนแล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อสิ่งที่ค้นพบระหว่างนั่งเฉยๆครับก็เป็นรวมคำใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แอท ราว โพเอทรี ใน Twitter นะครับก็ที่บูธอมรินทร์
ดูดีดีแบบว่าเล่น Twitter ทั้งวันแล้วก็
นะครับ
อยากอยากขายหนังสือก็เออมีอะไรอยู่แล้วก็เอามารวมขาย ชีวิตก็ง่ายดายเหลือเกิน อีกหน่อยก็มีรวมคำตอบจาก Facebook
ก็คล้ายๆกับเพลงที่แต่งไว้แล้วค่ายเขาไม่ให้ลงซีดีแล้วก็เอามาตัด อี พี ขายเอง
เออ
ความลับเปิดเผยสแตมเออชื่ออะไรนะชื่อ
ครับ
อี พี คุณค่าที่เธอคู่ควรอะไรนะคะ
ก็เมื่อกี้พี่ อี พี ของพี่นิ้วกลมชื่ออะไรนะ
อะไรสิ่งที่ค้นพบเหรอ
สิ่งค้นพบระหว่างนั่งเฉยๆของผมก็
อ่าคุณ
อี พี ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับก็เตรียมเตรียมไปเตรียมตังค์ได้นะครับไปค่ารักษาพยาบาลและแอดมิดไปแพงทีเดียวนะครับ แล้วพูดอะไรเป็นจริงจังใช่ไหมเนี่ยวันนี้
มันหมดแล้ว
หมดแล้ว